เอา ช่วยชีวิตต้อมครับเที่ยวแรกก็จมแล้ว เพราะว่ามันเป็นดินทรายครับ ผมถึงบอกว่า ต้องระวังครับ ถอยถึงตรงไหนเทตรงนั้นครับผม อืม จมทรายครับจมทราย อันนี้ก็ถอยไม่ถึงครับนี่ก็ทราย ต้องเอาหน้าดินเราแต่งครับ ใส่เกียร์ใส่เกียร์
เอาไปเอาเหล็กแซะมาก่อนเหล็กแซะมาแซะไม่เอาก่อนแซะแล้วไปเอาดินยัด แซะอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ เหล็กแซะมาก่อน
ช่วยช่วยกันครับ เอาดินลงก่อนดินลงก่อน
แย่ไว้ยังไงไม่รู้ของมันอ่ะ แซะมันอ่ะ
ระวังท่อไอเสีย เจอทรายครับไปไม่เป็นเลยแต่ละคัน ต้องปูครับเอาดินเหนียวนี่แหละปู ดูขนาดรถไถตะกุยยังทรายขึ้นเลย เมื่อกี้ผมถอยเทนี่กองนี่ ผมไม่รู้ว่าถอยเข้าไปได้ไงเหมือนกัน แต่พอเที่ยวสองมาปุ๊บมันก็จะถอยไม่ได้เที่ยวสองเที่ยวสาม ต้องปูด้วยดินเหนียวก่อนครับ เอาลงน้ำก่อน ลงน้ำลงลงน้ำแล้วก็ดีดไปด้วย
เดี๋ยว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 ดูฝั่งนี้ก่อน
เดี๋ยวฝั่งนี้นี่เหลือฝั่งนี้นี่
ขุดออกเลยเอ็กขุดออกเลย ขุดออกมันพี่ขุดฝั่งนู้นออกอ่ะ
ครับลูกพี่
เดี๋ยวลงน้ำแล้วดีดได้อยู่ ต้อมลงน้ำเลย เดี๋ยวพี่จะงัดฝาท้ายให้แล้วดีดออกได้นะ ได้แล้ว
ต้อมเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้วมั้ง
ต้อมยกเองเดี๋ยวยกเองหาอะไรหนุ่มไปเงี้ยก่อน
เอายกยกขึ้นหน่อยนึง ไปแล้วไปแล้วนั่นน่ะไปแล้วใส่ใส่เกียร์เลย เออ บอกแล้วว่ามันดีดได้ไปเลยไปเลยหมดแล้วหมดแล้ว ฮะ อ๋อเหล็กแส้เหล็กแส้ใส่เหล็กแส้เข้าไปก่อน ไปไป อ้าวรถไถ อ้าวเวนแล้ว <laughs> โดนบล็อกแล้ว เราโดนบล็อกแล้วเร่งเลยเราเร่งเลย ยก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 ขึ้น ยกใบมีดยกใบมีด พอแล้วพอแล้ว โอ้ดินเปียก ดินเปียกดินเปียก เอามาดูทอทงครับทอทงจะรอดไหม เออ โอ้ เดินหน้าเดินหน้า เออ ยก <laughs> จากช่วยจากช่วยชีวิตต้อมเดี๋ยวตัวเองจะติดเอง กระจายตรงนี้ก่อน ไปไปไปเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเอ้ยพอ พอพอ ลงดำก่อน โยกโยกถอย เออ ส่งส่ง ส่งเลย ส่งเลย พวดพวดเลย หมดแล้วดินหมดแล้วไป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  โอ้แรงแรง
เสียเวลาเลยเมื่อกี้
ของพี่สองไอ้หนึ่ง โอ้ลืมไป ไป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  นี่เด้อแต่งตรงนี้ก่อนเด้อนี่เอาเอาเอากบซ้ายหมดเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ถึงตรงไหนก็ยกตรงนั้นแหละครับดำเลยไม่ต้องไปเข้าไปลึก อันตรายครับ เดี๋ยวเพลาข้างขาด โอเคเข้าได้ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวอาร์มเรียบร้อยแล้วยกเลยยกยก โอ้คลิปนี้มันครับ ช่วยกันตลอด ลงลง ลงดำลงดำ ลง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 ดำลงดำ ดำลงเร็วน่าดูเลย เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตถอยเข้าไปเทก่อน นะ มาดูกัน ผมจะถอยถึงไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ถึงตรงไหนก็เทตรงนั้นแหละครับ เราไม่ได้ ว่าจะต้องเอาให้สุดนะ มันเพราะว่ามันต้องปูนี่เห็นไหมคลัตช์ผมมันต่ำมาก ต้องกดคันเร่งช่วยด้วยครับเวลาปล่อยคลัตช์ อันนี้เจ้าอาร์มยังไม่ขึ้นนะครับ โอ้สบายอินดี้ กำลังได้แล้ว ดีดอีกดีดอีกแย่เข้าไปดีดอีก ให้ดีดออกไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดีดก่อนดีดก่อน ฝั่งนู้นก็ช่วยเหลือเจ้าอาร์มไปก่อนครับ จะดีดขึ้นไหม ดันส่งเลยครับมาดูดิว่าจะขึ้นหรือเปล่า เอารถไถดันส่งเลย ดีดเอาดีดเอา ดีดเอา เจอกับดักหลุมทรายครับ โอ้ยเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ